สวัสดีครับ วันนี้ผมครูพงษ์พาเพลิน จะมาแนะนำให้ท่านได้รู้จักกับวัดวัดหนึ่งนะครับ ซึ่งตั้งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำปิง ที่ตำบลป่ามะม่วง หมู่ที่1อำเภอเมืองตาก จังหวัดตาก เดี๋ยวเราไปชมและไปฟังเรื่องราวของวัดอัมพวันกันได้เลยครับ ตามไปเลยครับ ที่ตำบลป่ามะม่วง มีวัดเก่าแก่เงียบสงบแห่งหนึ่ง ที่ชาวบ้านเรียกกันมาตั้งแต่โบราณว่า วัดหน้าป่า เพราะตั้งอยู่ริมป่ามะม่วงใหญ่ ต่อมาจึงได้ชื่อว่า วัดอัมพวัน แปลตรงตัวเลยนะครับว่าเป็นสวนมะม่วง สันนิษฐานว่าวัดนี้สร้างราวปีพ.ศ. 2275 ผ่านมาเกือบ 300 ปีแล้วครับ เป็นทั้งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจและศูนย์รวมกิจกรรมของชุมชน พื้นที่วัดมีประมาณ 17 ไร่เศษ มีพระอุโบสถขนาด 12 คูณ 18 เมตร ศาลาการประเรียนกว้างใหญ่ หอสวดมนต์สร้างมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2508 และพระประธาน3องค์ที่ชาวบ้านให้เคารพสักการะไม่เสื่อมคลายเลยครับ เจดีย์องค์งามตั้งตระหง่านอยู่เป็นสัญลักษณ์แห่งศรัทธา สถาปัตยกรรม ผสมผสานกลิ่นอายพม่า เพราะอยู่ไม่ไกลจากชายแดนครับ วัดอัมพวันอาจไม่ใหญ่โตโออาแต่เต็มไปด้วยความร่มเย็น ความผูกพัน และเรื่องเล่าที่สืบต่อกันจากรุ่นสู่รุ่นครับ ปัจจุบันวัดอัมพวันเป็นสถานที่ที่พุทธศาสนิกชนได้มาทำบุญตักบาตรในวันบุญสำคัญต่างๆ เช่น วันเข้าพรรษา วันออกพรรษา ประเพณีสงกรานต์ และก็มีกิจกรรมอื่นๆอีกมากมายนะครับ นอกจากนั้นก็ยังเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมสำหรับเยาวชนที่มีความสนใจนะครับ มีคุณครูมีโรงเรียนต่างๆได้นำนักเรียนมาอบรมกันมากมายเลยนะครับ ทุกวันนี้วัดอัมพวันยังเป็นที่พึ่งทางจิตใจของคนในชุมชน ไม่หรูหราใหญ่โต แต่ก็เต็มไปด้วยพลังแห่งศรัทธานะครับ ถ้าท่านมีโอกาสผ่านมาจังหวัดตาก ลองแวะมาเยี่ยมวัดอัมพวันนะครับ บางทีท่านจะได้พักจิตใจมากกว่าที่คิดนะครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามช่องครูพงษ์พาเพลิน ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ เพื่อติดตามคลิปดีๆต่อไป ที่จะมานำเสนอในโอกาสต่อไปนะครับ สวัสดีครับ